ควายตลาดอันพันหน้าอำเภอพันหน้าตลาดหลักเจ็ด มีควายแม่ลูกแม่เดียวนี่แหละพี่น้อง จักมันราคาจักบาทดอกอันมีควายมาสองสามตัวเวียดนามซื้อเอาบด เหลือแต่แม่มันจอยนี่เวียดนามบ่ซื้อนี่ นี่พี่น้องแม่ลูก มันเวียดนามบ่เอามันจอย เหลือแม่ลูก จักบาทละแม่ลูกนี่ หมื่นสี่พันนี่โอ้เพิ่นว่าหมื่นสี่พันว่าซั่น ราคาห้องแม่นบ่นี่
ครับครับ
มันสิต่อได้อีกเนาะ
ครับต่อ
เพิ่นว่าต่อได้พี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาเบอร์ใดล่ะเบอร์โทรเฮา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เก้าสองเจ็ดห้า
เก้าสองเจ็ดห้าพ่อยังเหรอฮะ
แม่
เนาะ
พ่อแลครับ
พ่อแหล่พ่อแหล่เด้อพี่น้องเด้อมีควายแม่ลูกคนนั้นเด้ตลาดมื้อนี้มันบ่มีควายพี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นสี่ราคาห้องว่าซั่น ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองเอา มันหน้าเทศกาลจังไดมันบ่มีควายบ่มา มีควายมาอยู่สองสามตัวแต่ว่าเวียดนามไปซื้อเอาตัวมันอ้วน เดี๋ยวแต่ตัวมันจะจอยเขาเจ้าก็เอาเมื่อผู้ใดจะได้ก็โทรนำเอาพี่น้องหมื่นสี่พันราคาห้อง ต่อเขาเจ้าบางหมื่นสองเขาเจ้าก็ขายอยู่ใช่ จักบาทอะไรแม่นี่ เศร้าไป ได้จักตัวควายมือนี่
ได้ห้าตัว
ควายห้าตัวหัวห้าตัวบ่ หัวสองสามตัว พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวบางแม่นี่คือบ่เอาซะนี่ มันเป็นยังไง บ่ <laughs> เวียดว่าบ่เอา แม่นี่บ่เอารถ <laughs> เอาไปขุนเอาบ่ได้บ่ <laughs> โอ้เอาหันเวียดเอารุ่นนี่เลยเขาจะเสียลังมาขายขายมันหลายมีหลายในรุ่นเอาจะบอก <laughs> หันจะเอารุ่นนี่ถึงห้อยเดี๋ยวรถสิบล้อมาหลายคันจะได้มันหลายเวียดพี่น้องไม่ซื้ออยู่ทั้งตลาดหลักเจ็ดแต่ว่าได้บ่หลายหมดมันหนาเทศกาลพี่น้อง ไปควาย ห้าหกตัวเลยงัวบางสามสี่ตัวนี่ล่ะ ปีใหม่พี่น้องช่วงปีใหม่ได้บ่หลาย ละละปีใหม่แล้วเพิ่นละมันยังจะได้หลายพี่น้องอีซูซุร้อยสิบห้า ของแท้เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นอยากขาย เพิ่นอยากขาย รถพร้อมพร้อมแก้ได้เนาะ แก้งัวแก้ควายได้พี่น้อง อ่า รถปีไหนล่ะ ใบมัน บ่จื้อพศเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นอีซูซุเนาะ มีใบมีมีใบเรียบร้อยเล่มมีเล่มครบ ยาง ยางก็ดีเนาะ มีพร้อมพร้อมแผงคางพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่นเปิดไว้นั่น เพิ่นว่าราคาห้องไว้ ห้องไว้สองแสนห้าพี่น้องผู้ใดจะได้รถแก่ควาย เป็นรถหกล้อ เป็นรถ รถ ของแท้โลกแท้ญี่ปุ่น ร้อยสิบห้าเพิ่นว่า ทะเบียนยังขาดว่าทะเบียน
ขาดอยู่แต่บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเรื่องต่อได้เนาะมีเหลี่ยมต่อได้ ร้อยสิบห้าเสียงเครื่องยังนิ่มอยู่
โอ้ย
นี่พี่น้อง
เครื่องบ่มีไหลบ่มีเยอะ
บ่มีเยิ่มเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็จัง โทรมาคันสี่มันยังดีเลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้ คันสี่ยังดีพี่น้อง คันสี่ยังดีอยู่ แต่ว่าอย่างอะไรจังหน่อย หาไทยดิ คางดูคางดีอยู่พี่น้อง เป็นกระบะดั้งเดิม ราคาสองแสนเพิ่นว่า สองแสนห้า สองแสนห้าภายในเด้ภายในดีป่ะ เบิ่งภายในพี่น้อง เครื่องนิ่มดีอยู่พี่น้อง แอร์เย็นมีแอร์วะล่ะ แอร์บ่มีไปแก้ควายพี่น้องแก้ควาย แก้งัวแก้ควายได้ ราคาสองแสนห้าหมื่นเนาะ ห้าหมื่นราคานี่คุยกันได้พี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
แปดศูนย์สามเจ็ด
แปดศูนย์สามเจ็ดอันลองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ก็ มาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอามาเบิ่งเป็นเป็นขั้นเป็นเป็นมันโหลดพี่น้อง ราคาสองแสนหาราคามาคุยกันที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ